กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวสีลัดเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวสีลัดก็อยู่ที่วัดมหาโชคเนาะทุกคน ทุกคนอาจจะฮู้จักเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะบ่ฮู้ทุกคนเลย ก็คือมาในมื้อนี้ก็คือมาทำบุญหรือว่ามาขอพรทุกคนเลย กับบ่าวสีลัดมามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยววัดมหาโชคนี่เป็นจั่งใดหรือว่ามีหยังแหน่ เดี๋ยวบ่าวสีลัดก็จะพาไปชมหรือว่าไปขอพรนำกันเนาะทุกคนเนาะ ได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสีลัดแหน่เด้อทุกคนเลย หรือว่ากดแชร์เอาบุญเอาพรนำกันเด้อทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพาเนาะ หมดสุผู้สุคนนี่แหละ ไปชมเนาะว่าภายในวัดมหาโชคนี่จะมีหยังแหน่ทุกคน เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพาไปเนาะ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อทุกคนเลย หรือว่าอยากมาแต่มาบ่ถืก บ่ฮู้ทางมา สามารถเนาะทักทายเข้ามาบ่าวสีลัด เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพามาเนาะทุกคนเนาะ ว่าซั่นซะ บ่ว่าจะเป็นคนไทย คนลาว หรือว่าต่างๆประเทศเนาะ ก็สามารถมาเที่ยวได้เด้อทุกคน หรือว่ามาขอพรนำกันได้ โอเคทุกคน เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพาไปชมเนาะ ว่าซั่นซะ คน เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพาไปเยี่ยมชมหรือว่าไปเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อที่น้อง
โอ้ สบายดี สบายดี
มานำกันมื้อนี้เนาะ
มานำกันมื้อนี้
โดย เป็นจั่งใด
พี่น้องมาเบิ่งกันได้ พระอุปคุต
พระอุปคุตบ่
แม่น มีนามชื่อว่าพระอุปคุต
อ๋อ
พา FC ไปเบิ่งเลย
เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพา FC ไปเบิ่งเนาะ ทุกคน นี่เนาะ คือบรรยากาศอยู่พระธาตุ บ่แม่น วัดมหาโชคเนาะ ว่าซั่นซะ ขอโทษขออภัยหลายๆที่เว้าผิดพี่น้องเอ้ย นี่เนาะทุกคน ซึ่งที่น้องเพิ่นได้บอกชื่อไว้แล้วเนาะ สาธุ สาธุเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ พี่น้อง FC สุผู้สุคนนี่แหละ พระพุทธคุณอีหยังแหละ บาที่น้องเพิ่นว่าเนาะ ทางพุ้นก็สิแม่น สิมีอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวสีลัดก็สิพาไปชมเนาะ ว่าซั่นซะ ทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาก็จะมาต่อเนาะ นี่คือทางเข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถึงบ่าวสีลัดก็ได้เข้ามา มานี่ก็มาหลายคนอยู่เนาะ พร้อมทีมงานเฮาแหละ ก็ขี่รถจักรมาพี่น้อง ก็ไกลพอสมควร นี่คือบรรยากาศภายในเด้อทุกคน อาจจะแดดๆแหน่จักหน่อยเนาะ ทุกคน อันนี้ก็จะมีบ่อนแหล่งทำบุญเนาะ หรือว่าบริจาคว่าซั่นซะ ทุกคนเลย ก็มากันหลายคน ทีมงานเฮาเช่นเก่าเช่นเคยหั้นแหละ เด้อทุกคน ผู้ใดอยากมาก็มาได้เนาะ ชื่อวัดมหาโชค
พญานาคองค์พระองค์ขาวครับพระเวสสุวรรณครับ
ทุกคนเฮาก็มาครั้งแรกเนาะก็ยังบ่ฮู้
ผมบ่ฮู้ครับ
ขันมาเบิ่งลูก
โดย
แนะนำ
นี่
มาครั้งแรกก็ยังบ่ฮู้เนาะทีมงาน
อันนี้มันเป็นขัน
ศึกษาเฮายังไป
อันนี้คันเนี่ยอันนี้เป็นยังไง
50,000 กีบเอายับมาใกล้ๆแม่สิบอกสิเว้าสู่ฟัง
ต่อคันหนึ่ง
เดี๋ยวแม่เพิ่นจะบอกวิธีบูชาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มา
มันมีสามบ่อนสักการะบูชาเนาะอันนี้บูชาปู่เวสสีแดง
เจ้า เจ้าเอาเงินมา
เป็นหมักแดง
เวสสุวรรณ
พญานาคกับอันพระใหญ่หาสีเหลือง หรือว่าสีขาวคันมีดอกสีขาวนี่เด้แบบนี้
บ่มีทูบนั่นบ่
50,000 กีบอันนี้นะ
มีบ่ทูบนะ
ถูกเลขบ่ลูกมันได้ถูกเลข
เนาะทุกคน นี่ก็คือทีมงานเอามานำกันมานี่แหละทุกคนเด้
เอาครับบ่แม่นสายเลขอันได้เลยเด้อ
ได้แล้วบ่ มันให้บอกที่น้อง
50,000 กีบ
บ่
ต่อสุดหนึ่ง กราบไหว้บูชา
อันนี้บูชาจังไดแนะนำแหน่
อันนี้เนาะอันนี้สีแดง
โดย
ไหว้
บูชา
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
แม่นองค์ที่ยืนอยู่หั่น
โดย
แล้วก็สีนี้นี่ สีเขียวมีสีหยังนี่ไหว้องค์พญานาค
โดยอันนี้องค์พญานาคเนาะ
แม่น นี่แม่นไหว้พระพุทธรูป โดยองค์สีขาวก็มี3จุดที่เราจะไปไหว้กัน
โอเค โดย
โอเคเนาะ
เพราะว่ามาครั้งแรกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นให้เพิ่นแนะนำนะพี่น้องกันดิ
บ่
แนะนำเพิ่นแนะนำมา
โดยโอเคเดี๋ยวเราจะไปบูชาเพิ่นเนาะ
โอเค โดย
โดย ทำการเนาะทุกคนตอนนี้ก็
ได้แล้วผมพี่น้อง
ลูกไม้ไปบูชาว่าซั่นซะ
ได้แล้วเรียบร้อยนี่
มื้อนี้สาวละน้อยก็มาพ่อพี่น้องเอ้ย อันจังไดสาวละน้อย
สำบายดี
โดย
โดย
จังไดแนะนำให้แหน่เป็นจังไดน้อนี่นะ
อันนี้เป็นพระใหญ่ก็ได้เพิ่นว่าก็เป็นองค์น่าสิเป็นองค์สีขาว
สีขาวเนาะดอกไม้สีขาว
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณโนเด้อ
ท้าวเวสสุวรรณโนก็คือดอกไม้สีแดงเนาะ
โดยแม่นแล้ว
สีเหลืองเด้ดอกไม้สีเหลือง
สีเหลืองเพิ่นว่าเป็นพระใหญ่หรือว่าองค์พญานาคก็ได้
โดย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปบูชากันเลยเนาะ
เอาล่ะ
ทีมงานเรา
เพิ่นก็แนะนำมาแล้วเนาะเพิ่นก็ว่า
บ่แหละเคลาวก็มีพี่น้องเอ้ย
ตัว
เนาะ
สีแดงนี่เป็น
อย่างไรก็
เวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณโนแม่นบ่
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพระองค์ใหญ่ แล้วก็พระ
โดย พระพุทธรูปสีขาวก็ได้แม่นบ่
แม่น
บ่แหละก็ยังมามื้อแรกพี่น้องเอ้ย
มามื้อแรกเลยมาพี่น้อง
ไปเดี๋ยวเราจะ
อ๋อพี่น้องเพิ่นก็มา
เข้าไปทางในเนาะ
ไปพี่น้องไปชมกันเลย
<laughs> จะมีห้านเข้านำเด้อพี่น้องเอ้ย หลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบูชาว่าซั่นซะ ทุกคนเลย นี่คือทางเข้า มาหลายคนทุกคนเลยอันนี้ก็สาวบุญเปียง
ผมกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีอันนี้คือสาวนกแม่นบ่
โดย
ยังกล้องสิกันแล้วบัดนี้
สัมผัสกันเองแล้วเรามาครั้งแรกเนาะโดย
เนาะ สาวโสดเนาะก็มาทุกคนเลย ครั้งแรกปะเข้าข้างใน อันนี้ผู้ใดเนาะนี่นะ FC บ่ผู้นี้นะคือบ่เคยเห็น
ไกด์
ไกด์บ่
ทาง
สบายดีเด้อสบายดีเด้อ ผู้นำทางเนาะทุกคน
ประตูได้เด้อ
<coughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนาะว่าซั่นซะ นี่คือทางเข้าโอ้งามงามพ่อพี่น้องเอ้ย งามเนาะข้างๆนี่ก็จะเป็นหนองน้ำ ทุกคนทางซ้ายและขวาเนาะ
น้องไรน้องประมาณ4น้อง
เบาแหละเคยเล่าก็กำลังบรรยายหรือว่าอธิบายเนาะว่าซั่นซะ มานำกันวันนี้เลยนี่คือทางเข้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ไป พญานาคตัวใหญ่ ยาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สำหรับ เนาะ คนอยู่ต่างประเทศอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อทุกคนเลยเดี๋ยวบ่ศิลัดจะพามาเนาะถ้าว่ามาบ่ถูกหรือว่า จั่งใดเนาะเดี๋ยวบ่ศิลัดอาจจะอาสาพามาได้เด้อทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญหรือว่ามาขอพรเนาะ อิหยังต่างๆนี่แหละทุกคนเลย ก็มาได้ หรือว่าอาจจะมาด้วยตนเองก็ได้เนาะชื่อวัดมหาโชคเนาะถ้าว่ามาบ่ได้ก็เดี๋ยวบ่ศิลัดก็จะอาสาพามา ได้คือกันเนาะทุกคน ทุกคนเราก็ทำการเดินไปแล้วตอนนี้เนาะ หนาวทุกคนเลยมื้อนี้ อากาศหนาวหนาวมามื้อนี้ เด้อทุกคนมาสาธุสาธุเอาบุญนำกันเด้อทุกคน สาธุเอาบุญเอาบุญนำกันหรือว่ามาขอพรเนาะว่าซั่นซะ ผู้ใดมาก็ได้ทุกคนเนาะตอนนี้เฮามาฮอด เป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนนี่คือรูปปั้นองค์พญานาคเนาะทุกคน สวยงามทุกคนเลย สวยงามสวยงามทุกคน นี่คือรูปปั้นองค์พญานาคเนาะทุกคน ก็คือมีอยู่ สองรูปปั้นเนาะองค์พญานาค เนาะทุกคน
มี สถานที่ เอาไปไหว้ส่วน
ทุกคนนี่คือหางของเพิ่นเนาะ ชมทุกคนชมกันทุกคนเลย
นี่น่าจะแม่น
สวยงามสวยงามทุกคน มาเด้อมาทำบุญมาเนาะ เขาเรียกว่ามาขอพรว่าซั่นซะ ทุกคนเลย ผู้ใดสะดวกมาก็มาเด้อผู้ใดบ่สะดวกก็สาธุมา ในคอมเมนต์ก็ได้เด้อทุกคนก็ได้บุญนำกันเนาะหรือว่าได้พรนำกันนี่แหละ ทุกคนเลย คือว่าสิลัดจะ ย่างแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าซั่นซะ ทุกคนเลย นี่เนาะทุกคน สวยงามสวยงามทุกคนเลย งามหลายงามหลาย ทุกคนมาเที่ยวชมได้เด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็มีแดดเนาะมีแดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวห่มว่าซั่นซะอาจจะมีแบบมัวๆแหน่เด้อทุกคน องค์พญานาคทุกคนเลย สององค์เนาะ ถือว่าใหญ่ทุกคนเลย นี่คือบ่อนมาขอพรหรือว่าบูชาทุกคน นี่คือรูปปั้นองค์พญานาคองค์ที่สองเนาะทุกคน จะมีสองสีเนาะ จั่งใดทุกคน องค์นี้ก็ใหญ่ยาวเช่นกันเด้อทุกคนเนาะ งามงามงาม งามทุกองค์ทุกคนเลย โอเคคนเดียวตอนนี้บริษัทก็สิขอโต ไปขอพรก่อนเนาะว่าซั่นซะ เดี๋ยวบริษัทจะขอพรก่อนทุกคนเลย หรือว่าบางทีทุกคนอาจอยากจะ เห็นองค์ต่อไปเนาะซั่นก็เดี๋ยวบริษัทจะ ไป ถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวจะขอพรทีหลังก็ได้เด้อทุกคน <laughs> พอดีทีมงานชวนไป บูชาตอนนั้นก่อนทุกคน
สบายดีบ่สิล่ะ
โอ้สบายดีสบายดี
โดย
มื้อนี้ก็มาเที่ยวกันเนาะสาวลาวเนาะโอเคทุกคนเด้อบาสิลัดและสาวลาวน้อยหรือว่าทางทีมงานนั่นแหละ จะไปไหว้พระหรือว่าขอพรว่าซั่นซะเนาะ
แรกเราต้องกล่าวกันว่าเฮ็ด ต้องไว้ประมาณ10 องศา แต่ว่าทางวัดเพิ่นก็ยัง บริจาคอยู่ทุกคนเลยพี่น้อง พี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ว่าอยากร่วมทำบุญในครั้งนี้ สามารถมาได้เด้อทุกคนเด้ออยู่วัดมหาโชค
นี่รูปปั้นพระพุทธรูปทุกคนเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวจะไป องค์สุดท้ายเนาะก็คืออันโอ้ลมแฮงเลยนี่เนาะ นี่คือทางอหย่างเนาะทุกคนท้าวเวสสุวรรณโนเด้อทุกคนเนาะ ซึ่งหลายๆคนก็ รู้จักดีทุกคนเลย
ขาข่อยเข้านำแน่
<laughs> โดย เนี่ยทุกคน ก็คือท้าวเวสสุวรรณโน โอเคทุกคนตอนนี้บริษัทก็ได้ทำการ หรือว่าให้ FC ทุกคนเนาะได้ ชมมาสั่นซะเดี๋ยวบริษัทก็สิขอโตไป ขอพรก่อนเด้อทุกคนมาเด้อ
นับ เอารูปเห็นเบิดน่ะ เอายามาก็ได้ ได้ เอาพอดีงามถ่ายแล้ว นับแน่
เงินบ่ครับ 1 2 3 มาทั้งสวรรค์มาจากฟ้า มาจากบ้านยมยวนมาไกลแสนแขวงสวรรค์เขต จะมาแจ้งชื่อเสียงเรียงนามสร้าง นาคสมศาสตร์อยู่เทิงและก็ยกเป็นเงินอยู่50,000 กีบสาธุ ขอให้บุญคำบุญชูบุญอยู่บุญยองทรัพย์สินเงินทองให้รังมาเทมาเดินสาวเด้อองค์เด้อขอให้เจ้าเป็นเงินคำขอให้เป็นเงินขอให้ไปที่ ขาวที่เหลืองยังยอมกันเงินร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
ถ่ายรูปก่อนนะ เออ เออเจ้าหน่อยไป
ยักเข้าใกล้เลยลมขัด
เป็นวังเทียน เป็นวังถูก
ตอนนี้สาวน้อยก็ขอพรนำท้าวเวสสุวรรณโน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนนี่สิเป็นดอกไม้สีแดงเด้อทุกคนเด้อ แล้วก็ธูปสีแดงเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าสาวน้อยก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะว่าเป็นหยังเป็นสีแดง
โอเคทุกคนตอนนี้บ่าวสีลัดก็ได้ขอพรเนาะจากท้าวเวสสุวรรณโนว่าซั่นซะ หรือว่าปู่เวสนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวบ่าวสีลัดก็จะไปขอพร อยู่ที่ หรือว่าปู่พญานาคเช่นกันทุกคนเนาะ ทุกคน ก็คือบ่าวสีลัดก็ครั้งแรกก็กราบไหว้ <coughs> พระใหญ่ก่อนหรือว่าพระพุทธรูปองค์ขาวเนาะทุกคน ต่อไปเหลือแค่ ไปกราบขอพรหรือว่าไหว้ปู่พญานาคเนาะทุกคน เดี๋ยวไปหาปู่พญานาคพร้อมๆกันเลย
มาถ่ายรูปอ่ะ
เอานะ
แล้วผู้ชายไม่ถ่าย แล้วก็เปิดพร้อมเด้
ไปเอา Facebook เอา มันบ่ได้
ไปเออไป พี่ก่อนพี่ก่อนยี่ ได้แล้วมา ลูก หนึ่งสองสาม ได้แล้ว
เอา จะตั้งกล้องเนาะ
จะตั้งกล้อง
ลบก็
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้บริษัทก็ได้กราบไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้บริษัทก็สิขอตัวลากลับก่อนเด้อทุกคน ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะก็ให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเด้อสาธุทุกคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะทุกคนบ่ให้มีมารผจญ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของบ่าวศิลัดเด้อหรือว่า FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งก็ให้ได้รับพรหรือว่าได้บุญนำกันเด้อหมดสุขสุขคนเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งว่าซั่นซะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุ